เพื่อทุกคนครับปลาสวยงามหลางสีสวยจริงๆครับผมยังไม่เคยเห็นปลาสวยแบบนี้และเยอะอย่างนี้มาก่อนนะครับปลาเหล่านี้มีหลายสีหลากสีมากๆเลยครับสวยงามมากๆเย็เบยียนหนาโกยเมื่อแค่เปิดเยีบเบียวดหนะั้นสวยหน้าช้ำช้ำอย่าช้ำสวยอย่ายสวยก็มาเชียรอหน่เส้น ใเตะเบียดเสร็จแล้โลมาแกงตีงออกไปเตะเกาโลโลชามะมาเตยทรงพันมาเตเป็นเบียวตอนโคโลนะชามกระปิ้วๆเนี่ยมาแกงปุนอาหารนินอ่ะตามออกมาเตอาหารแต่ยามอมากะเนี่ยเตะเนี่ยอาหารเนี่ยเชียงโหเนี่ยผมเนี่ยเ้าก็ไปเนี่ยอาหารเนี่ยเชียงโหหมากะเนี่ยน่านนออีจันท์ทั้งนอสีด่าง โอ้สวยมากเลยเพื่อนทุกคนผมว่าสวยมากมากเลยหลายมีหลายสีปลาหลายสี ความสวยงามก็เพราะว่ามีหลายสี